ชาวราศีธนูฮะกับเรื่องที่ควรโฟกัสเป็นพิเศษนะครับในช่วงสัปดาห์นี้นะฮะก็คือดวงชะตาตั้งแต่วันจันทร์ที่หนึ่งนะฮะจนถึงวันอาทิตย์ที่เจ็ดนะฮะเรียกว่า ต้นเดือนโอ้แล้วเป็นสัปดาห์แรกของเดือนด้วยนะครับมาดูครับเดือนเจ็ดแล้วนะไวกันนะฮะ เรื่องแรกครับที่ต้องโฟกัสครับคืองานมีปัญหานะครับ งานไม่ใช่ปัญหาคือมีปัญหาทุกวันแล้วก็เรื่องวุ่นวายไม่ฮะ งานที่มันค้างคาเก่าๆมันจะมีปัญหา งานที่ทำอยู่นะครับอยู่ๆมีเรื่องสะดุดนะครับอยู่ว่ามันไม่ค่อยราบรื่นนะฮะ เนี่ยเรารู้ดวงแบบเนี้ย เราก็ต้องเตรียมความพร้อมนะครับอะไรที่มันจำเป็นต้องมาป้องกันแก้ไขแผนสำรองหรือจะหาคนมาช่วยนะครับคุณนึกไว้ในใจได้เลยนะฮะ หรือเตรียมความพร้อมล่วงหน้าแบบเข้มข้นนิดนึงนะฮะว่างานไม่ราบรื่น มันจะมีอุปสรรคต่างๆที่เข้ามาเป็นระยะ ถ้าคุณทำงานเอกสารนะฮะมันก็จะมีการหลุดหลงลืม ถ้าทำงานเดินทางนะครับมันก็จะมีการสะดุดเรื่องการระหว่างการเดินทางนะครับหรือคุณทำงานประเภทแบบใช้แรงนะฮะช่วงนี้อาจจะมีการป่วยไข้ไม่สบายคือมันจะมีอะไรที่เป็นจุดสกัดเล็กๆนะครับเนี่ยแหละคือสิ่งที่ต้องเตือนแล้วก็ต้องระวังนะครับมันไม่ใช่เป็นเรื่องใหญ่นะฮะเพียงแต่ว่า มันไม่ราบรื่นเนี่ยถ้าเรารู้ดวงล่วงหน้าเราก็จะได้อ๋อ เตรียมความพร้อมเตรียม ทำการบ้านก่อนที่จะรุ่งขึ้นนะฮะจะต้องมีอะไรที่ต้องทำบ้างมันก็ได้ไม่เครียดนะฮะเดี๋ยวโอเคเนาะแล้วก็ประการต่อมาครับพื้นดวงในเรื่องของคนนะฮะในช่วงนี้ข้อดีคือถ้ามีเรื่องเดือดร้อนทุกข์กังวลใจนะครับ มีคนช่วยนะฮะหลักๆเลยนะฮะในช่วง สัปดาห์นี้เป็นเป็นสัปดาห์ที่ยังพอพึ่งพาอาศัยใครได้อยู่ นะครับ แล้วก็ มีเรื่องที่ต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญนะครับในช่วงสัปดาห์นี้ เป็นเรื่องของ ทางเดินชีวิตนะฮะ เรื่องงานนะฮะหรือว่าเรื่องของความรักอะไรก็ตามนะครับช่วงนี้คุณจะต้องตัดสินใจ มันอาจจะไม่ใช่ตัดสินใจแบบใหญ่โตมากนะครับเพียงแต่ว่าเออต้องตัดสินใจบางอย่างแล้วนะครับก็โอเคตัดสินใจได้นะครับง่ายๆคือจะสื่อว่าถ้าคุณจะต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญ อย่าใช้อารมณ์ ดึง เรียกว่าดึงเวลานิดนึงนะฮะเอออย่าเพิ่งรีบแบบใครพูดอะไรปุ๊บนะฮะให้เราตอบทันทีเลย เรื่องสำคัญเอาอย่าต้องครับอย่าอย่าเพิ่งรีบนะครับ ทำไหมไปไหมโอเคไหมอะไรเนี่ยฮะ นี่แหละอย่าเพิ่งรีบแบบตัดสินใจทันทีนะฮะดึงเวลานิดนึงแล้วหาข้อมูลแล้วค่อยตอบนะครับแสดงว่าอะไรแสดงว่ามันมีโอกาสที่จะ อยู่ๆรับปากแล้วก็ทำไม่ได้ตามนั้นนะครับฉะนั้นผมเลยบอกว่าทุกเรื่องเลยนะฮะ ถ้าต้องรับปากอะไรกับใครคุณพยายามดึงเวลานิดนึงแล้วก็ทบทวนด้วยเหตุผลข้อมูลแล้วค่อยตัดสินใจนะโอเคครับต่อมาฮะ เรื่องของข่าวดีอ่า ดวงอาทิตย์เรียกว่าดาวอาทิตย์โคจรเป็นราชาโชคเล็งนะครับ ถ้าคุณมีปัญหาซึ่งมีแน่นอน มันจะมีทางออกไวมาก การแก้ปัญหาไวมาก การจัดการเรื่องสำคัญสำคัญนะครับถือว่าท้ายที่สุดเราจะสำเร็จนะครับ มันเหมือนกับละครหรือหนังนะฮะ ชีวิตในช่วงสัปดาห์นี้คือ ตั้งแต่ต้นสัปดาห์เลยนะฮะวุ่นวายวุ่นมืออะไรก็ไม่รู้นะฮะที่ต้องเคลียร์ต้องแก้ปัญหาบางเรื่องอยู่ๆก็โผล่เข้ามานะฮะ แต่หนังตอนจบมันสวย happy ending ก็บอกว่าเออท้ายที่สุดแล้วฮะทุกเรื่องที่เครียดกังวลเนี่ยเดี๋ยวมันเคลียร์ได้ จัดการเรื่องสำคัญสำคัญสำเร็จการเจรจาติดต่อต่อรองซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนก็ถือว่าได้อย่างที่เราต้องการนะครับจังหวะดาว มันยังดีอยู่ในเรื่องสำคัญสำคัญที่เราต้องเคลียร์ต้องคิดและต้องแก้ปัญหาจังหวะดาวมันยังดีอยู่ในเรื่องของการวานให้ใครมาช่วยนะครับฉะนั้นสรุปว่าเรื่องงานและเรื่องเงินนะครับ จะมีอุปสรรคก่อนแล้วแก้เคลียร์ได้ในเวลาต่อมาทุกเรื่องนะครับเราจะได้ไม่เครียดเออทำไมสัปดาห์นี้ยุ่งจังนะฮะปัญหาเครียดเยอะจังจะยังไงต่อ จบสวยแค่นี้เองนะครับรู้แค่นี้เองเพราะว่าจบสวยหรือวิธีที่คุณแก้มันจบสวยนะครับ ที่โฟกัสอีกอย่างฮะคือเรื่องความรักนะครับช่วงนี้ระวังแฟนป่วยไข้ไม่สบาย หรือมีเหตุให้ เจอบ้างไม่เจอบ้างนะฮะเป็นช่วงที่แบบยุ่งๆเราอาจจะยุ่งเวลา มีไม่ค่อยตรงกันนะครับฉะนั้นเราจะได้รู้ว่าเออทำไมสัปดาห์นี้ นัดก็ไม่ค่อยว่าง หรือ มีเวลาก็ไม่ค่อยตรงกันนะครับเราก็ต่างคนต่างลุยในเส้นทางหรือภารกิจของตัวเองแล้วกันนะฮะอย่าเพิ่งไป ซีเรียสเครียดมากว่าเออทำไมช่วงนี้เจอกันน้อยนะครับไม่เป็นไรครับคุณใช้โซเชียลในการคุยก็ได้ต่อมาครับเรื่องของ เรียกโอกาสใหม่ๆครับมันจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะครับ คว้าไว้นะฮะ ถ้ามีโอกาสหรือคุณมีไอเดียอะไรที่แบบคิดอยู่ในใจนะ แล้วรู้สึกเอออยากทำอยากเคลียร์อยากจัดการเนี่ยคุณทำได้เลยนะครับ มีโอกาสทำและสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณมีไอเดียใหม่ๆเนาะเรื่องการทำงานในการวางสายเส้นทางชีวิตชีวิตใหม่ๆเรื่องการหาตังค์เรื่องอะไรก็ตามคุณหยิบจับขยับขยาย ในช่วงนี้ได้นะครับ ก็ลองลงมือนะฮะ มันมีอุปสรรคแน่นอนครับในการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆแต่ว่าเออดวงมันยังเด่นในการที่จะทำแล้วแล้วสำเร็จ ในระยะเวลาต่อมานะครับฉะนั้นอะไรที่คุณคิดในใจอยู่ เริ่มปล่อยของเริ่ม ลงมือแน่ได้เลยนะฮะโอเคเนาะแล้วก็สุดท้ายนะฮะช่วงนี้ดาว เกี่ยวข้องกับโชคฟลุกเลยครับมีโชคฟลุกเลยฮะโชคเป็นได้โชคเป็นได้ทั้งเงินทอง เป็นได้ทั้งสิ่งของหรือว่าของกินของอร่อยเลือกลาภปากแสดงว่ามันต้องมีเรื่องอะไรที่ทำให้เราสบายใจหรือใจฟูหรือว่าเป็นของพิเศษที่เข้ามาในช่วงสัปดาห์นี้นะครับก็โอเคนะ จบแล้วนะฮะโฟกัสเรื่องประมาณนี้แหละจริงๆมีหลายเรื่องแต่ว่ามันไม่ได้สำคัญเท่าเรื่องที่ว่านี้ ลองไปดูว่าอะไรที่เราหยิบจับขยับขยายปรับได้ แล้วลงมือนะครับมีเรื่องดีๆแน่นอนโอเคครับไปแล้วครับโชคดีครับเป็นกำลังใจนะครับ สู้กันต่อสวัสดีครับ